แน่นอน แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าเธอมีจุดประสงค์อะไร ถ้าเธอทำกับฉันเหมือนกับว่าเร่งรีบที่จะต้องการแสดงความงามให้ฉันเห็นแล้วก็ ฉันบอกเลยเธอคิดมากเกินไป เย่หูเทียนกับซูหญิงกำลังเต้นรำกันอยู่ มันก็แค่การเต้นรำแบบปกติไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย แกก็แหกตาดูสิ ไอ้นั่นมันเรียกว่าการเต้นรำได้ที่ไหนฟะ ทำไมพวกเขาดูสนิทสนมกันจัง เย่หูเทียนเขาไปเรียนรู้การเต้นรำแบบนั้นมาจากไหน นี่พี่สาวการเต้นรำของฉันเป็นยังไง
สวย สวยงามมันดีมาก
ผมคิดว่าเราค่อนข้างจะเหมาะสมกัน ผมขอถามอะไรหน่อย คุณมีแฟนหรือยัง เธอมีเหงื่อออกและท่าทางที่เขินอาย เธอกล้าจะเล่นมุกระดับนี้กับฉันไหมล่ะ แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วหลังจากที่ฉันได้รู้จักกับสื่อดูเหวยแล้ว มันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่สามารถทำให้ฉันไขว้เขวได้ เมื่อเทียบกับสถานที่ที่มีผู้คนเย้ายวนนั้น ความอดทนของซูหญิงยังคงแย่มาก และดูเหมือนกับเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา
นี่นายจะทำอะไร
เวนเอ้ย นี่มันสถานที่สาธารณะนะเว้ย พวกเราทุกคนต่างก็มีศักดิ์ศรี นี่แกไม่เห็นหัวพวกเราเลยหรือไง พวกแกจะทำแบบนี้ในสถานที่สาธารณะไม่ได้ หากพวกแกใจร้อนมากนะ ก็ไปเปิดโรงแรมเอากันให้สบายใจเลย ไป
นี่นายกำลังทำบ้าอะไร ปล่อยฉันนะ
ฉันก็แค่ทำในสิ่งที่คนเป็นเพื่อนควรจะทำ
อย่า อย่า อย่าไปแตะมันนะ
ทำตัวตามสบายเลยทุกคนกำลังจ้องมองเราอยู่ นั่นเป็นสิ่งที่ดี การที่มีผู้ชมเพิ่มมันไม่ดีหรอกหรอ นี่คือการแสดงที่แท้จริง น่าสนใจไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นการแสดงที่น่าสนใจแบบนี้
พวกเขาเป็นคู่รักกันงั้นเหรอ แม้แต่คู่รักก็ยังมากเกินไปเลย
ตามที่คาดหวังไว้พ่อหนุ่มนั่นแสดงได้ดี
นาย นี่นายทำมากเกินไปแล้ว การแสดงนี่มันสมจริงมากไปหน่อยไหม ไม่ใช่ว่านายทำมากเกินไปเหรอ นาย
สิ่งที่ฉันเกลียดมากที่สุดคือการมองฉันเป็นเพียงตัวหมากตัวหนึ่ง ด้านนอกภัตตาคารห้าดาว ไปโรงแรมที่ใกล้ที่สุด ทำไมเธอยังติดตามฉันอยู่ เธอไม่ได้โกรธฉันหรอ เธอไม่ได้เกลียดฉันที่ทำให้เธอกลายเป็นตัวตลกในสถานที่สาธารณะ
โกรธสิ โกรธมากๆด้วย แต่ฉันไม่มีความจำเป็นที่ต้องอยู่ที่นั่นอีกต่อไป นายรู้ไหมคนเหล่านั้นพูดถึงเราภายหลัง อย่างไร ชื่อเสียงของฉันถูกทำลายโดยนาย
ใช่ มันก็สมควรแล้วนี่
ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว วันนี้ฉันไม่ควรใช้ชื่อเสียงของนาย แต่ฉันไม่มีเจตนาร้ายจริงๆนะ
อ่าก็เข้าสู่ช่วงคุยกันท้ายคลิปนะครับผมก็ที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันนี้ผมไม่ว่างจริงๆนะครับผมก็บอกว่า ยุ่งยุ่งเป็นพลวันเลยครับผมก็ถ้าใครติดตามผมมานานนะก็จะรู้ว่าตารางลงคลิปคือไม่แน่นอนแล้วครับถึงผมจะทำตารางไว้ผมก็เอาตามที่ว่าผมว่าง หรือว่าผมไม่ถ้าถ้าผมว่างแต่ผมเหนื่อยมากๆผมก็ไม่ทำนะครับอันนี้คือผมเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วแล้วผมก็พอทำไหวผมก็เลยมาทำให้นะครับ แล้วทีนี้พรุ่งนี้ผมจะทำอีกหนึ่งตอนมันจะถึงสองร้อยสี่สิบพอดีนะครับผมจะทำรวมตอนแล้วอย่างนั้นผมก็จะหายไปอีกสามวันนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับไปแล้วบาย